จ้างสามบาท ลอบทำร้ายพระธุดงค์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Pakklod ที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ Pakklod จะพาทุกท่านไปรู้จักกับหลวงปู่สามกันครับ หลวงปู่สามนั้น สาธุชนที่เคยไปเดินทางไปกราบนมัสการท่าน คงจะตระหนักดี ว่ามีความคล้ายคลึงกับหลวงปู่ดูลย์อตุโล ท่านมากไปด้วยขันติโสรจะอดทนสงบเงียบเยือกเย็น ชีวิตสมณะของหลวงปู่นั้น ไม่เคยว่างเว้นในการเดินธุดงค์ ท่านไปตามป่าเขาและในจังหวัดต่างๆจิตของท่านนั้นเต็มไปด้วยความเมตตา ไม่เคยขัดศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยม เราไปติดตามรับฟังประวัติและปฏิปทาของท่านไปพร้อมๆกันครับ ประวัติและปฏิปทา หลวงปู่สามอกิญจโน วัดป่าไตรวิเวกตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ จากหนังสืออนุสรณ์ เนื่องในงานฉลองอายุครบแปดสิบปี และฉลองครบรอบสิบปีวัดป่าไตรวิเวก เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่สามอกิญจโน ท่านมีนามเดิมว่าสาม นามสกุลเกตแก้วศรี เกิดที่บ้านนาสามตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันอาทิตย์เดือนสิบปีชวด ตรงกับเดือนกันยายน ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ท่านมีพี่น้องทั้งหมดสิบเอ็ดคน บิดาชื่อนายปวม มารดาชื่อนางกึง ท่านเล่าว่าเมื่อวัยเด็กนั้นได้รับความทุกข์ยากลำบากเป็นอย่างมาก เนื่องจากในบ้านไม่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชาย และท่านเป็นลูกชายคนโต ดังนั้นนอกจากท่านจะต้องทำงานนอกบ้านอย่างเช่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย และก็ทำไร่ไถนาแล้ว ยังต้องทำงานในบ้านอีกด้วย อย่างตำข้าวหุงต้มอาหาร และก็เลี้ยงดูน้องๆอีกหลายคน คือทำงานเหมือนผู้หญิงทุกอย่าง จนอายุย่างเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วก็อยากที่จะมีโอกาสได้เที่ยวเตร่เหมือนผู้อื่นเขาบ้าง ประกอบกับท่านมีอัธยาศัยชอบสงบตั้งแต่เด็ก ไม่เคยเกะกะร่ารานหาเรื่องกับใครเลย รู้จักการทำบุญการบริจาคทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งแต่อายุได้สิบสี่ปี จึงเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของบิดามารดา และก็ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นอย่างยิ่ง ครั้นอายุได้สิบเก้าปีก็คิดอยากจะบวช จึงได้ขออนุญาตบิดามารดา ซึ่งท่านก็อนุญาต ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดนาสาม อันเป็นวัดใกล้บ้านเกิดของท่าน บวชเณรได้สองพรรษา ก็บวชพระต่อ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยมีพระครูวิมลศิลพรตเป็นอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเอี่ยมและพระอาจารย์สามเป็นพระคู่สวด ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดนาสามได้สามพรรษา ก็คิดอยากจะไปเรียนปริยัติธรรมที่กรุงเทพ จึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพ และขอพำนักอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์ แต่ก็มีอุปสรรคอย่างยิ่ง คือทางวัดบอกขัดข้อง ว่าไม่มีกุฏิอยู่ให้จำพรรษา ครั้นจะกลับมาวัดเดิมก็นึกอายเขา จึงหาวัดจำพรรษาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งพรรษา โดยไม่มีการเรียนปริยัติธรรมแต่ประการใด เมื่อออกพรรษาแล้วจึงมาอยู่ที่วัดนาสามตามเดิม คงจะเป็นด้วยบุญบันดาลให้หันวิถีชีวิตแห่งบรรพชิตให้มาทางวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง เมื่อกลับมาอยู่ที่วัดนาสามตามเดิมได้เพียงสามเดือนเท่านั้น ก็ได้รับทราบกิตติศัพท์ข่าวดี ว่าท่านอาจารย์ดูล หรือหลวงปู่ดูลอตุโล วัดบูรพารามได้กลับมาจากธุดงค์ และสำนักก็อยู่ที่ป่าหนองเสม็ดตำบลเฉลียง อำเภอเมืองสุรินทร์ ท่านจึงไปพบท่านอาจารย์ดูลณที่นั่น ถวายตนเป็นลูกศิษย์เพื่อจะอบรมทางกรรมฐาน ท่านอาจารย์ดูลก็มีความยินดี และแนะนำสั่งสอนเรื่องการนั่งสมาธิภาวนา เมื่อตั้งใจปฏิบัติก็เกิดนิมิตต่างๆแล้วก็ยิ่งเกิดความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสอย่างแท้จริง จึงอยู่จำพรรษาณที่นั้นหนึ่งพรรษา ส่วนท่านอาจารย์ดูลก็มาจำพรรษาที่วัดนาสาม เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ได้เริ่มออกเที่ยวธุดงค์ในบริเวณใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์โดยไปทางเขาสวาย ท่านออกจากที่นั่นแล้วก็ไปตั้งสำนักปฏิบัติอยู่ใกล้บ้านถนนตำบลเฉลียง อยู่ประมาณสองเดือน ท่านอาจารย์ดูลได้ทราบว่าอาจารย์สามพร้อมกับพรรคพวกมีศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะปฏิธุดงค์กรรมฐานอย่างจริงจัง จึงแนะนำให้ท่านไปหาท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งขณะนั้นท่านอาจารย์มั่นกำลังพักอยู่ที่วัดป่าสำพง ทางจังหวัดสกลนคร หลวงปู่สามก็ได้ชักชวนหมู่พวกเดินทางไปพบพระอาจารย์มั่น ในการเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกนี้ มีท่านสกุยเป็นเพื่อนไปด้วยรวมสององค์ เดินทางครั้งนี้ใช้เวลาถึงสิบห้าวัน จึงได้ถึงจังหวัดนครพนม และพักอยู่ที่นั่นสามเดือน แล้วก็เดินทางต่อไปอีกห้าวัน ก็ถึงวัดป่าสำพง ที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ นมัสการให้ท่านทราบว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อปฏิบัติกรรมฐาน และพักอยู่สามเดือน เพื่อรับการอบรมและฟังเทศน์จากท่านอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์มั่นท่านทราบว่าท่านอาจารย์สิงห์ขันตยคโมเป็นผู้คุ้นเคยต้อนรับพระมาจากจังหวัดสุรินทร์ เพราะท่านอาจารย์ดูลก็เป็นผู้คุ้นเคยกับท่านอาจารย์สิงห์ จึงแนะนำท่านอาจารย์สามให้ไปหาท่านอาจารย์สิงห์ ท่านอาจารย์สามจึงต้องเดินทางไปพบท่านอาจารย์สิงห์ เดินทางหนึ่งวันหนึ่งคืน จึงไปถึงอำเภออากาศอำนวย ท่านอาจารย์สิงห์ทราบว่ามาจากสำนักอาจารย์ดูล ก็แสดงความยินดีจึงต้อนรับและจัดให้พักอยู่ในที่นั้น ครั้นพอจวนจะเข้าพรรษา ก็จัดให้ไปอยู่อีกแห่งหนึ่งต่างหาก ไม่ห่างจากกันเท่าไหร่นัก ท่านอาจารย์สามท่านเล่าว่า ปีนั้นท่านป่วยเป็นไข้ป่า จวนเจียนจะถึงตาย ร่างกายผายผอมเหลือหนังกับกระดูก ขณะนั้นในหมู่บ้านมีโรคอหิวา เมื่อค่อยหายจากป่วยแล้วก็ต้องหัดเดินเป็นเดือน และต้องใช้ไม้เท้าช่วยจึงพอเดินได้ เมื่อออกพรรษาแล้วก็ออกจากอำเภออากาศอำนวย เที่ยวธุดงค์ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับท่านอาจารย์สิงห์ ครั้งนี้ไปกันเป็นหมู่มากประมาณหนึ่งร้อยกว่าองค์ เมื่อถึงอุบล หาสำนักพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แนะนำสั่งสอนญาติโยม ให้ได้รับความรู้และความเข้าใจในการปฏิบัติภาวนา มีประชาชนเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม และนั่งภาวนาเป็นจำนวนมาก เมื่อจวนจะเข้าพรรษาปีนั้นก็ตั้งใจจะจำพรรษาอยู่ที่อุบล แต่ท่านเจ้าคุณมุนีเจ้ากรมมณฑลอีสานในสมัยนั้น ไม่ให้อยู่วัดป่า ให้ไปอยู่ที่วัดสุทัศน์ในเมืองอุบล ท่านอาจารย์สิงห์และมหาปิ่น จึงแนะนำให้ท่านอาจารย์สามกลับสำนักเดิมที่จังหวัดสุรินทร์เสียก่อน ท่านจึงต้องกลับมาเข้าพรรษาหลังเดือนเก้าที่บ้านถนน ตำบลเฉลียงจังหวัดสุรินทร์ เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ไปหาท่านอาจารย์สิงห์ที่จังหวัดอุบลอีก ท่านอาจารย์สิงห์ก็พาธุดงค์ไปที่อำเภอยโสธร พร้อมทั้งให้ท่านอาจารย์สามและท่านสกุย ยติปธรรมยุทธ์ที่อำเภอยโสธรนั่นเอง มีพระครูจิตวิโสเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านอาจารย์สิงห์และท่านมหาปิ่นเป็นพระคู่สวด เที่ยวธุดงค์แวะวนอยู่แถวนั้นเป็นเวลานาน จนจวนจะเข้าพรรษาก็กลับไปจำพรรษาที่อุบลณสำนักสงฆ์ท่าวงหัน เมื่อออกพรรษาแล้วท่านอาจารย์สิงห์ก็พาธุดงค์ต่อ พร้อมกับแนะนำธรรมะสั่งสอนญาติโยมแถวอำเภออำนาจเจริญอำเภอม่วงสามสิบเป็นต้น พอจวนจะเข้าพรรษาท่านพระครูพิสารอรัญญเขต หรือท่านอาจารย์จันทร์เขมิโย มานิมนต์ให้คณะของท่านไปจำพรรษาที่ขอนแก่น และได้ตั้งสำนักอยู่ที่เหลางา ส่วนท่านอาจารย์สามไปอยู่สำนักบ้านโนนวัง พอออกพรรษาแล้ว ก็ออกมาพบกันอีกได้เพียง ห้าถึงหก วัน ก็ลาไปหาที่วิเวกตามถ้ำตามป่าสถานที่สงัด เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ประกอบความเพียรโดยไม่เลือกกาลเวลา เว้นไว้แต่พักผ่อนหรือมีคนมาถามธรรมะปฏิบัติ ท่านก็แนะนำสั่งสอนเขาเหล่านั้นตามสติปัญญา นอกจากนั้น ก็เร่งทำความเพียรพยายามด้วยตนของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เมื่อออกพรรษาแล้วก็มาพบท่านอาจารย์สิงห์ ออกจากโนนรังก็ไปจำพรรษาที่ป่าหนองบัวพรรษาหนึ่ง ออกจากหนองบัวก็ไปจำพรรษาที่อำเภอพลพรรษาหนึ่ง แล้วก็ย้อนมาจำพรรษาที่หนองบัวอีกสองพรรษา ตอนนี้จึงลาท่านอาจารย์สิงห์ไปเที่ยวธุดงค์ที่จังหวัดชัยภูมิ พร้อมกับพระบุญธรรม เมื่อไปถึงชัยภูมิก็พักอยู่ที่นั่นสามคืน ก็ไปเที่ยวสะหง และพักที่นั่นประมาณครึ่งเดือน ก็ชักชวนโยมชาวบ้านแถวนั้นขอร้องให้พาไปถ้ำวัวแดง โยมก็ได้ส่งไปเพราะโยมเหล่านั้นก็มานั่งสมาธิภาวนาด้วยทุกวัน มีสามเณรองค์หนึ่งกับพระอีกสององค์ร่วมกับท่าน เลยไปถึงบ้านเข และพักอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน มีโยมชาวบ้านแถวนั้นสองคนไปด้วย หลังจากที่ฉันเสร็จแล้ว ก็เดินไปจนถึงถ้ำพระ พักนอนที่นั่นคืนหนึ่งก็ยังไม่พบถ้ำวัวแดง สำหรับในถ้ำนั้นดูข้างในนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลย จะออกมาหาน้ำดื่มก็ไม่มี พยายามขึ้นไปหาข้างบนนั้นก็สูงมาก ต้องขึ้นไปด้วยความยากลำบากจึงจะได้ดื่มน้ำ และก็พักนอนที่นั่นคืนหนึ่ง รุ่งเช้าก็เที่ยวไปหาถ้ำวัวแดง เดินเที่ยวหาตั้งแต่เช้าจนเย็น ได้ความลำบากมาก จึงได้นอนพักค้างคืนหนึ่ง นอนห่างๆกัน กล่าวว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ลาดชัน เช้าขึ้นมาปรากฏว่าท่านเมียนที่ไปด้วยนั้นนอนหลับกลิ้งตกไปติดกับต้นไม้จึงได้ลงไปดูท่าน เห็นท่านเมียนทั้งที่ตกไปติดกับต้นไม้แล้วยังนอนหลับอยู่โดยไม่รู้ตัว คงได้รับความเหน็ดเหนื่อยมากกระมัง ก็เลยปลุกให้ตื่น แล้วก็พากันออกจากถ้ำนั้นก็ไปถึงถ้ำประทุน แล้วพากันพักนอนอยู่คืนหนึ่งเพราะค่ำมากแล้ว เมื่อตกดึกบรรยากาศเงียบสงัดวังเวงยิ่งนัก ได้ยินเสียงสัตว์อะไรก็ไม่รู้ร้องดังลงมาหาตรงที่นอนนั่นเอง ท่านเมียนก็นอนไม่หลับ สำหรับท่านนั้นตั้งสติแน่วแน่ นั่งสมาธิอยู่ไม่รู้สึกกลัว นั่งอยู่ด้วยความสงบ พอออกจากตรงนั้นไปแล้วปรากฏว่าหลงทาง เดินวกเวียนวนไป จนอยู่ในภูเขานั้นจนอดข้าวคิดว่าคงไม่รอด ไม่ได้ฉันน้ำไม่ได้ฉันข้าวน้ำเป็นเวลาสามวัน พอถึงวันที่สี่จึงพบน้ำ ได้ดื่มน้ำแล้วก็ตกเย็นพอดี จึงต้องพักนอนอยู่ตรงนั้นอีก พอเช้าขึ้นมาก็พากันเอาเมล็ดไผ่มาต้มฉันกันแทนข้าวพอประทังชีวิตเพื่อให้มีกำลังเดินทาง ต่อมาเดินทางมาพบบ้านโยมคนหนึ่ง แล้วพักอยู่บริเวณนั้นคืนหนึ่ง เช้าขึ้นมาพอได้ฉันอาหารบ้าง แล้วก็เดินทางมาที่สระหง พอมาถึงสระหงพักอยู่ที่นั่นนานพอสมควรแล้ว ก็ได้รับจดหมายจากท่านอาจารย์สิงห์ บอกให้มาประชุมกันที่นครราชสีมา จึงพากันเดินทางมาสี่วันสี่คืนจึงถึงโคราช แล้วท่านอาจารย์สิงห์ก็ยังรอพระบางองค์ที่มายังไม่ถึง แต่เมื่อทุกองค์มาพร้อมกันแล้ว ก็ประชุมปรึกษากันเพื่อตั้งสำนักกรรมฐานขึ้นที่ป่าใกล้หอรถนครราชสีมา ให้ชื่อว่าวัดป่าสารวันจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ปีต่อมาไปอยู่ที่เขาเม้งกับท่านคำดีที่ขอนแก่น ออกพรรษาแล้วก็พากันกลับมานครราชสีมา อยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็ออกไปเที่ยวหาที่วิเวกอีก แสวงหาความสงบจิตใจ เพื่อเป็นผลประโยชน์ของตนให้บริสุทธิ์ขาวสะอาด และปีต่อมาก็ได้เที่ยวธุดงค์ไปทางลพบุรี ไปจำพรรษาที่วัดเขาพระงาม จำอยู่ในถ้ำนั้นได้สามปี ออกจากเขาพระงามก็มานครราชสีมาอีก ท่านอาจารย์สิงห์ จึงให้ไปอยู่ดงขมิ้น ก็เลยไป และอบรมจิตใจของญาติโยมที่มานั่งสมาธิภาวนา แนะนำในการทำบุญบริจาคทาน พอให้รู้ให้เข้าใจในการทำบุญให้ทาน ออกจากดงขมิ้นแล้วก็เลยมาจังหวัดสุรินทร์ ในขณะนั้นท่านอาจารย์ดูลได้รับคำสั่งจากเจ้าคณะมณฑล ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพาราม และได้เริ่มสร้างพระอุโบสถหลังใหญ่ แต่ก็สร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี จึงจำพรรษาอยู่ที่วัดบุรพาราม เพื่อช่วยร่วมมือร่วมกำลังกับท่านอาจารย์ดูลสร้างพระอุโบสถ ซึ่งก็เป็นเวลานานเกือบสิบปี เมื่อพระอุโบสถเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่ที่จังหวัดลพบุรี จำพรรษาอยู่ที่วัดพระงามอีกพรรษาหนึ่งก็ออกจากจังหวัดลพบุรีกลับไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีที่เขาน้อยท่าฉลับ จากนั้นก็ไปอยู่ทางเกาะหมาก และเที่ยวธุดงค์ตามเกาะ ได้เลยไปดูเกาะแม่ชีเกาะกูดและเกาะสีชัง เมื่อจวนเข้าพรรษาก็จำพรรษาอยู่ที่เกาะหมากผู้เดียว แต่พอออกพรรษาแล้ว ก็ไปเที่ยวธุดงค์ถึงจังหวัดตราด พักอยู่ตรงสวนเงาะสวนทุเรียน เมื่อมีญาติโยมไปหาก็พาไปนั่งสมาธิภาวนา ฝึกหัดจิตใจของตนให้สะอาดปราศจากมลทิน จากจังหวัดตราดก็ไปจังหวัดระยอง แล้วก็เลยไปจังหวัดจันทบุรี พักอยู่ที่วัดป่าของกุ้ง และออกไปตามแถวนั้น มีอำเภอขลุง ได้แสดงธรรมอบรมพวกญาติโยมทางจิตใจ เพื่อความบริสุทธิ์ดีงามของตน พอจวนเข้าพรรษาได้ย้อนกลับไปหาท่านอาจารย์มั่นอีกครั้งหนึ่งที่สกลนคร ในปีนั้นได้ร่วมพิธีวิสาขบูชากับพระอาจารย์มั่น เมื่อพระเถระและญาติโยมเวียนเทียนเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมเทศนาตั้งแต่สองทุ่มจนเลยหกทุ่ม พระบางรูปง่วงนอนนั่งสับประงกเอียงไปเอียงมา ท่านอาจารย์มั่นเทศว่า ผู้ไม่มีศรัทธาฟังเทศเพียงแค่นี้ก็ง่วงนอนแล้ว ท่านจึงได้หยุดเทศเพียงแค่นั้นก่อน แล้วอนุญาตไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เช้าขึ้นหลังจากฉันจังหันเสร็จแล้วต่างองค์ต่างกลับวัดของตน ท่านอาจารย์สามจึงเดินทางต่อไป จากจังหวัดหนองคายไปที่อำเภอท่าบ่อเพื่อพบพระอาจารย์เทศที่นั่น เมื่อเที่ยวหาความวิเวกบริเวณนั้นพอสมควรแล้ว จวนเข้าพรรษาก็กลับมาหาท่านอาจารย์เทศอีกพักหนึ่ง แล้วก็ลากลับมาที่ชลบุรี จำพรรษาที่บางพระ ส่วนท่านอาจารย์เทศนั้นก็ไปจำพรรษาที่จันทบุรี พอจวนจะออกพรรษาประมาณห้าวัน ก็ได้รับข่าวว่าท่านอาจารย์ใหญ่ทางสกลนคร คือท่านอาจารย์มั่นอาพาธหนัก ท่านอาจารย์เทศจึงบอกว่า ท่านจะมานมัสการอยู่พยาบาลท่านอาจารย์มั่น จนถึงที่สกลนคร ต่อมาไม่นานก็ได้ข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นมรณภาพแล้ว ท่านนอนเฝ้ารักษาศพของท่านอาจารย์มั่น จนถึงสามเดือนกว่า จึงถึงพิธีประชุมเพลิง ในงานพิธีศพของท่านอาจารย์ใหญ่ครั้งนั้น เห็นว่าเป็นงานใหญ่มากเท่าที่เคยเห็นมาในสมัยนั้น มีพระมหาเถระทั้งทางฝ่ายคันธธุระและวิปัสสนาธุระเป็นจำนวนมากไปชุมนุมกัน ฝ่ายญาติโยมดูเหมือนเห็นว่าทุกจังหวัดก็ไปชุมนุมกันเช่นเดียวกัน เมื่อประชุมเพลิงเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์สามกล่าวว่า มีท่านองค์หนึ่งที่ลงไปเก็บอัฐิและมีพวกกรรมการเข้าดูแลเพราะเกรงคนอื่นจะแย่งเอาไป เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาเที่ยวธุดงค์ที่จังหวัดสุรินทร์อีกประมาณเดือนหนึ่ง แล้วจึงไปที่ชลบุรี อีกประมาณเดือนกว่าก็ได้รับจดหมายจากท่านอาจารย์เทศส่งมาจากภูเก็ต บอกให้ไปช่วยเผยแพร่ระเบียบแนวทางธุดงค์กรรมฐานที่ภูเก็ต จึงเดินทางไปพร้อมด้วยพระติดตามอีกหนึ่งองค์ โดยท่านอาจารย์เทศส่งมูลค่าสำหรับพาหนะไปให้ เมื่อไปถึงภูเก็ตแล้วก็ให้เที่ยวธุดงค์ไปอยู่จังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่บ้าง เที่ยวธุดงค์กรรมฐานและอบรมญาติโยมในที่ต่างๆส่วนผู้ที่แสดงความไม่พอใจไม่อยากให้อยู่ พยายามให้หนีอยู่เสมอ แต่เมื่อพิจารณาเห็นว่าการเผยแพร่แก่ญาติโยมในทางที่ถูกต้องนั้นเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์แต่ละองค์โดยตรง โดยไม่ต้องอยู่กับความรู้สึกทางใจของใคร จึงพยายามอดทนอยู่ถึงสามปีกว่า ที่ภูเก็ตนี้ ได้เณรฉลองมารับใช้ปฏิบัติอยู่ด้วยถึงสี่ปี และได้พามาเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์ ประจำอยู่หนึ่งพรรษา ก็กลับไปอยู่ภูเก็ตอีกตั้งหกปี กลับจากภูเก็ตมาอยู่เขาแก้วสองพรรษา แล้วก็ไปจังหวัดจันทบุรี เที่ยวทำความเพียรหาที่วิเวกแก่จิตใจของตนอยู่เสมอ ไม่ท้อถอยจากความเพียร ไม่มีเวลาหยุดหย่อน ต้องทำจนกว่าชนะกิเลส คือความอยากทุกอย่าง ตัวกิเลสคือความรักกับความชัง ถ้าวางพวกนี้ได้แล้ว ทุกอย่างก็มีแต่ความสงบสุขล้วนๆ เกิดขึ้นทั้งกายทั้งวาจาและก็ใจ กายก็สงบวาจาก็สงบ เป็นภูมิจิตที่มีสติเป็นหลัก ต่อมาพอออกจากจังหวัดจันทบุรี ก็มาที่จังหวัดนครราชสีมา และได้ข่าวว่าท่านอาจารย์สิงห์ถึงแก่มรณภาพแล้ว ได้ร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านพระอาจารย์สิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดสุรินทร์อีก พักอยู่จนสิ้นฤดูแล้ง จึงเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก ได้ทำสำนักจำพรรษาในป่าแห่งหนึ่ง มีโยมสร้างกุฏิเล็กๆให้อยู่จำพรรษา โยมเจ้าของกุฏิได้มานอนอยู่ด้วยประจำ ถ้าวันไหนพ่อไม่มาลูกชายก็มาแทนเป็นประจำทุกคืน ในพรรษานี้ทางใจก็สงบเงียบดี แต่ทางกายไม่สู้จากสงบนัก เพราะมีภัยมาเบียดเบียนอย่างแรง คือมีคนมาลอบยิงมาปองร้ายถึงสามครั้ง แต่เมื่อมาถึงโยมที่นอนด้วยก็ตื่นทุกครั้ง ผู้ปองร้ายจึงไม่อาจทำร้ายได้ ทั้งนี้อาจด้วยเดชะบุญกุศลที่พยายามสั่งสอนอบรมมา ไม่เคยคิดเบียดเบียนใครแม้แต่ทางใจ จึงทำให้ท่านนั้นปลอดภัยได้ ไม่มีอันตรายในพรรษานั้น เมื่อออกพรรษาแล้ว จึงพาญาติโยมไปทางเชียงใหม่อีก ในครั้งนี้มีท่านคำดีและเณรฉลองพร้อมโยมพุจากจังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันโยมพุบวชอยู่ที่วัดไตรวิเวกอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเดินทางไปที่เชียงใหม่ด้วย ที่ไปครั้งนี้เพื่อหาสถานที่วิเวกเรื่องทำความเพียร และศึกษาภูมิประเทศชีวิตจิตใจของประชาชนเผ่าต่างๆในแถบนั้น ได้ไปจำพรรษาที่บ้านแม่ลอดอำเภอแม่แตง กับพวกกะเหรี่ยงอยู่สองพรรษา ออกพรรษาแล้วเที่ยววิเวกไปแถวเชิงเขากับพวกแมวพวกกะเหรี่ยง จนถึงเดือนห้า มีชาวบ้านผาเคงมาทำกุฏิให้อยู่ มีพวกญาติโยมมานั่งภาวนาทุกๆคืนจำนวนมากไม่เคยขาด พักอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งเดือน ก็มีพระมาฝึกหัดธุดงค์ ให้มาพักรวมกันในที่นั้นพระองค์นั้นไม่ยอม บอกว่าไปพักที่โคนต้นไม้เพราะมีผ้าขาวและมีแม่ชีเคยตายอยู่ตรงนั้น พระองค์นั้นมาจากเมืองละโวจังหวัดลพบุรี แล้ววันต่อมาก็มีพระแปลกหน้าอีกองค์หนึ่งเข้ามาที่นั่น พระจากลพบุรีจึงถามว่าท่านอยู่ที่ไหน พระองค์นั้นจึงตอบว่า ผมอยู่บ้านนี้แหละแต่ห่างจากบ้านนี้สองกิโลเมตร พระจากลพบุรีจึงถามว่า ท่านจะมาปองร้ายหลวงพ่อใช่ไหม พระนั้นก็ตอบว่าใช่ พระจากลพบุรีจึงตอบว่าอย่ามานึกปองร้ายอะไรท่านเลย เพราะท่านก็อยู่ชั่วคราว และไม่มีความประสงค์จะเบียดเบียนใครๆทั้งนั้น หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็มีคนมาทำร้ายจริงๆเขาได้รับจ้างด้วยเหล้าคนละสามบาทเท่านั้น ค่ำคืนวันหนึ่งท่านก็ยังไม่เข้านอน เห็นมีคนมาจุดเทียนกับกราบไหว้ๆอยู่ นึกเฉลียวใจจะได้ถาม ว่าโยมพากันมาทำอะไร ถามถึงสองครั้งเขาก็ไม่พูดอะไรเลย ลุกขึ้นเดินหนีไปเฉยๆหลังจากนั้นอีกประมาณสิบวัน ตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว ท่านกำลังนั่งเข้าสมาธิอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ก็รู้สึกตัวแปลกประหลาดไปหมดทุกอย่างในขณะนั้น ก็คือรู้สึกตึงๆที่ใบหน้า จึงจุดเทียนขึ้นมองดูไปข้างหน้านั้น ก็เห็นก้อนหินเท่ากำปั้นตกอยู่ก้อนหนึ่ง และข้างๆตัวอีกสองก้อน มองมาถึงตัวก็เห็นมีเลือดเปรอะเกอะกรังเปื้อนตัวแล้วก็เต็มจีวรไปหมด คิดว่านี้เลือดอะไรหนอ แล้วก็ยกมือลูบไปทั้งตัวก็ไม่เห็นเจ็บตรงไหน พอเอามือขึ้นลูบปากแล้วก็ใบหน้าตนเอง ก็เห็นมีเลือดเต็ม แล้วก็ค่อยๆรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ก็คิดว่าเรานี้ถูกเขาทำร้ายอย่างจริงจังแล้ว ก้อนหินที่ขว้างมาสามก้อนนั้น สองก้อนถูกเฉพาะมุ้งและจีวร อีกก้อนหนึ่งถูกปากอย่างจัง เลือดไหลออกจากปากแห่งเดียว ในขณะที่อยู่ในสมาธิอย่างไม่รู้สึกตัวนั้น พวกผู้ร้ายคงคิดว่าท่านตายแล้ว จึงตีฝาให้ล้มทับเข้ามาอีก ท่านอาจารย์สามเล่าว่า พอรู้สึกตัวว่ามีผู้มาทำร้ายจริงๆ ก็นึกว่าท่านคงตายแน่ นานเกือบชั่วโมงถึงได้จุดเทียนส่องดู จึงรู้สึกว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อถึงสติอย่างรู้ว่ายังไม่ตาย จึงลงมาจากกุฏิไปที่บ้านโยม แจ้งเหตุร้ายให้โยมทราบ พวกญาติโยมจึงได้พากันช่วยซักมุ้งและก็จีวร และคืนนั้นขอร้องให้ท่านพักที่บ้านโยมคืนหนึ่ง พอสว่างก็กลับมาดูที่กุฏิของตน หลังจากนั้นก็บอกญาติโยมว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วจะขอลาญาติโยมเดินทางต่อไป พวกญาติโยมก็คัดค้าน ขออ้อนวอนให้อยู่ต่อ จะช่วยป้องกันอันตรายทุกอย่าง ญาติโยมเหล่านี้มีความเจ็บแค้นในใจเป็นอย่างมาก เขารับปากอาสาจะแก้แค้นพวกผู้ร้ายให้ท่าน ท่านไม่ให้ทำเช่นนั้น เพราะท่านคิดว่าจะเป็นเวรเป็นกรรมกัน แก้แค้นกันไม่มีที่สิ้นสุดเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ ในพรรษานั้นได้ท่านจันดีมาร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย พวกที่ได้ทำร้ายท่านพอรู้ตัวเข้าก็ตกใจกลัว ล้มป่วยได้ไข้แล้วก็ตายไปหมด ออกพรรษาแล้ว เดี๋ยวลาญาติโยมไปเที่ยวทางบ้านโป่ง ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์มั่นเคยจำพรรษาอยู่ จึงจำพรรษาอยู่ที่บ้านโป่งหนึ่งพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วก็เที่ยวธุดงค์ต่อไปทางบ้านจอ และบ้านถ้ำเชียงดาว และย้อนกลับมาพักอยู่ที่บ้านโป่งอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งมีญาติโยมไปจากสุรินทร์ ระเหเร่ร่อนตามไปจนถึงบ้านโป่ง พร้อมทั้งขอร้องให้กลับมาอยู่ทางจังหวัดสุรินทร์ ท่านเล่าว่าการกลับมาครั้งนี้ ก่อนกลับนั้นได้พิจารณาเป็นเวลานาน ว่าเราได้เที่ยวธุดงค์วิเวกไปในที่ต่างๆอย่างมากมาย ตั้งแต่หนุ่มจนชราภาพ ตั้งแต่ร่างกายแข็งแรงจนกระทั่งร่างกายอ่อนแอลง กำลังวังชาก็ถอยลงมากแล้ว น่าจะกลับมาอยู่ถิ่นเดิม นอกจากจะได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ซึ่งชราด้วยกัน มีพระอาจารย์ดูลเป็นต้น ก็ยังมีโอกาสดูแลมารดาซึ่งชราภาพมากอยู่แล้ว และหาโอกาสแนะนำธรรมปฏิบัติแก่มารดาและก็ญาติโยมทั้งหลาย ตลอดจนถึงศาสนิกชนทางจังหวัดสุรินทร์ต่อไป จึงได้เดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์ ญาติโยมทำที่ให้จำพรรษาอยู่ที่บ้านรำเบอะได้หนึ่งพรรษา ก็มีเรื่องเกิดขึ้น คือถูกบางคนฟ้องร้อง เจ้าหน้าที่ไม่ให้อยู่ที่ตรงนั้นเพราะเป็นที่ทำเล จึงย้ายมาอยู่ที่ป่า ที่ใกล้กิโลเมตรที่สิบเอ็ดถนนสายสุรินทร์ปราสาทก็ถูกฟ้องร้อง ว่าเป็นที่ทำเลอีกครั้งทั้งที่ปัจจุบันนี้มีคนเป็นเจ้าของหมดแล้ว ญาติโยมจำนวนหนึ่งจึงถวายที่ห่างจากที่ตรงนั้นไม่ไกล ทำเป็นวัดป่าเล็กๆอยู่ และมีผู้ศรัทธาซื้อที่ดินขยายวัดจนถึงทุกวันนี้เป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบแล้ว คือวัดป่าไตรวิเวก และท่านอาจารย์สามก็ได้จำพรรษาในวัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่สามอกิญจโน ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย บ่อยครั้งเกิดอาการอาพาธ ต้องเข้าออกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จนกระทั่งวันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลวงปู่สามได้มรณภาพลงอย่างสงบ สิริอายุรวมเก้าสิบเอ็ด พรรษาเจ็ดสิบเอ็ด ท่ามกลางความเศร้าสลดของคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นยิ่งนัก ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง Pakklod มาโดยตลอดครับ คลิปนี้เรื่องราวต่างๆที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปแล้วนั้นก็จบลงแล้วครับ เอาไว้ติดตามรับฟัง Pakklod กับเรื่องราวต่างๆในคลิปต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เจริญในธรรมทุกท่านครับสวัสดีครับ